มันแน่นอยู่ มันเป็นหยังลงไปเลย ว้าว
ดีแล้วผมลงมาทำดีละ วันนี้
โอ้ยเนาะ
ลงมาที่หลังดีละ แต่ละ
แซวกระติกสองอันเนาะ ได้การอยู่คืออยู่
โอ้เลิกติดตัวนี้
อู้ ได้การอยู่ได้พี่สี
ฮะ
ได้การอยู่
ยังก็
ได้การอยู่
เนี่ยไปเด้
บ่
โอ้เลิกกันเลย โอ้เลิกกันเหรอ
เออ นี่พี่สีอ้อมมาพี่เลย อ้อมมาฟังพี่เลยวะ ไปดันผักตบนะ ดันผักตบไปเรื่อยๆ เออ คืออยู่คืออยู่ ฮอดฮอดขี้ดินให้น้ำ
โอ้ มันอีหยังก็ตอบให้ตัวนี้
เป็นง่าไหมวะ
เป็นขาดจดเลย
นะครับ พอได้ย้อนอยู่ได้นี่
เออเดี๋ยวนี้การมาลาเดียวยกขึ้นไปแล้วก็เอามาซัดกันมา
ในการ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 
แล้วก็มาลงมาถิ่มมาอีกรอบหนึ่งเนาะ เออ
คืออยู่คืออยู่ คืออยู่คืออยู่ อืมอืม ในการในการ นี่ มีแต่โตงามๆแม่ อืม ได้ย้อนอยู่เด้
ได้อยู่
<laughs> คอมที่สามแล้วได้จะเดินตัวเดียวนะ
โอ้บุญระเบิดน้ำตอนทันยน
ขอท้าเลย
เออ
ขอใช้หมดแดง
ฟักแบบ มุนๆเลยวะ หรือว่าฟักพอดีเป็น
ม้วนฟักซ้ำเล็กซ้ำหนึ่งก็พอแล้ว
อ๋อสำหรับสำหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขันมดแดงมันนะ
เออ แต่การอยู่ ห้างมดแดงก็เล็งไว้เรียบร้อยแล้ว
หมดแดงมีหอมเนี่ยฮะ
<laughs> เครื่องยังครบหมดแล้วเนาะ
แต่
มีดกับคากะลี
มีดหมอ
มีดกับปันมีดหมอ
เนาะมีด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 แบบนี้ก็ใส่ดี ถ้ากับของก็มีตัวนี้
อ๋อ
กระเดาปาดนี่ เฮ็ดหยังก็แซ่บดอกขันไม่ปานนี่
โอ้ยแซ่บคักแล้วครับ
ไปลักมดแดงข้างบ้านนะ เต็มที่ เป็นไดจันละ คือบ่ โอ้ หมางงเลย เฮาไผเป็นหยัง
เขาก็ว่าหมาบ่พานอีก
<laughs> งัวเพิ่นงามคักอีหลีวะ มีหมาเฝ้างัวนำ หมาเลี้ยงงัว โอ้มีแต่ชาโลเล่แหมงัวก็ได้ งัวขุน
ขัวเองแล้ว
เออ แต่ใครก็บ่มี นั่นละ
เผ็ดบ่
เอาแบบ ก็บ่ปานใด
พอดีพอดีเนาะ
เออ ใส่บักพริก
นี่ข้าวคั่ววะเนี่ย
พริกขั่วข้าวคั่วตะแท้ คงสิบ่แม่นอันถั่วลิสงคั่วแล้ว
โอ้ยมันมันลงไปข้าวคั่วเด้อ
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
บ่หอมพอมีตัวคั่วเองดีกว่ามั้ง อืมแต่ว่าก็พอได้อยู่วะ
พอได้แก่ไอ้นี่แบบว่าปลาเนี่ยวิ่งมาติดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยใช่
เหรอ อันไหนบอกจะให้พี่กบลง
กบยังไม่ทันจะลงเลยกบทำท่าว่าจะลงพี่สีโดดลงก่อน
ลำลำพังแค่นั่งเป่าปีแค่นี้ปลาก็ขึ้นแล้ว
อืม พาอภัยมณี เป็นไงเย
มันหาปลาเหมือนกูปะเขาสับหมดเด็ก
เชฟละเชฟละ
อืมไม่ได้บอกเสียบ
เออ
เบิ้ง ก้อยปลาซิว
เบิ่ง เป้าในการในการในการ
เฮ้ยแต่เสียงเดียวหอมบ่มีวะ
สีมาแล้วสีมาแล้ว
ยูทูบเบอร์วะเนี่ย
ออย
อืม
อืม
น้องก็เลย